สวัสดีจ้ามาอัปเดตเรดาร์ฝนกันล่าสุดว่ามีฝนอยู่ที่ไหนนะคะ มีอย่างละนิดละหน่อยกี้ก็อัปเดตให้ฟังเนาะไปรับชมรับฟังกันเลยสำหรับวันนี้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังอ่อนพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนและประเทศจีนตอนใต้ในขณะที่ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางตอนล่างและภาคตะวันออกลักษณะเช่นนี้จะทำให้ประเทศไทยมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งบางพื้นที่นะคะเรามาเช็คเรดาร์ตรวจฝนรายจังหวัดกันเลยพบกลุ่มฝนล่าสุดอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการกรุงเทพมหานครและตราดค่ะถัดมามาเช็คในส่วนของภาคเหนือภาคเหนือมีสองเรดาร์เนาะเช็คเรดาร์อันแรกตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อน จังหวัดแม่ฮ่องสอนอำเภอปางมะผ้าโดยกลุ่มฝนเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนืออีกหนึ่งเรดาร์ค่ะตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนบริเวณอำเภอคีรีมาศจังหวัดสุโขทัยอำเภอเมืองเพชรบูรณ์อำเภอสามงามจังหวัดพิจิตรค่ะและอีสานตอนล่างกลุ่มฝนอ่อนตรวจไม่พบกลุ่มฝนปานกลางอยู่ในเขตอำเภอขุนหาญอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีกลุ่มฝนหนักอยู่ในเขตอำเภอน้ำขุ่นจังหวัดอุบลราชธานีค่ะมีน้อยก็แจ้งน้อยมีมากก็แจ้งมากนะคะในส่วนของพื้นที่สีเหลืองพื้นที่เสี่ยงภัยในวันนี้ก็ให้ระมัดระวังเป็นพิเศษมีจังหวัด แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านพิษณุโลกเพชรบูรณ์เลยหนองบัวลำพูหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนมขอนแก่นร้อยเอ็ดยโสธรมุกดาหารอำนาจเจริญอุบลราชธานีสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชตรังพัทลุงสตูลสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสจ้าคลิปนี้กี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย